สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้า จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดยะลา เข้าพบนายอูเซง ฮะยีลาเตะ สมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. โดยติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์บราหมันเพศผู้อายุ 3 วัน พร้อมกับได้มอบแร่ธาตุก้อน และแนะนำวิธีการเลี้ยงโค รวมถึงการสังเกตอาการของโรคที่เกิดกับโค พร้อมวิธีการป้องกันให้กับสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. กลุ่มเปาะเส้ง บ้านเปาะเส้ง หมู่ที่ 1 ตำบลเปาะเส้ง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา และจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดปัตตานี เข้าพบปะนายอัมรี เจนิ ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. กลุ่มไม้แก่น โดยเจ้าหน้าที่ชุดมอบไนโตรเจนเหลว อีกทั้งได้แนะนำวิธีการป้องกันโรคที่เกิดกับโค และการสังเกตการเป็นสัดของแม่โค ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. บ้านใหญ่ ตำบลตะโละไกรทอง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ